สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนู ผัดบวบใส่หมู สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือนำบวบนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำ คุณยายไม่มีบวบของไทยนะคะ ก็เลยใช้บวบของฝรั่งค่ะจากนั้นก็นำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะเพื่อนๆ เราอยากได้มากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะเพื่อนๆแล้วนำหมูไปหมักกับน้ำมันหอย
และ
ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาว พริกไทย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้สัก สามสิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ จะทำให้หมูนุ่มมากๆเลยค่ะ พอหมูได้ที่แล้วเราก็นำกระทะมาตั้งไฟนะคะ พอร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปจ้า คุณยายจะใช้ไข่สามฟองค่ะ หรือเพื่อนๆชอบมากกว่านั้นก็ใส่มากกว่านั้นได้เลยนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ ทำกับข้าวนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะเพื่อนๆ ทำไปตามที่เราชอบได้เลยค่ะ พอไข่ใกล้จะสุกดีแล้วเราก็ยียีให้มันแตกนะคะ แล้วไปนำหมูนะคะ ที่เราหมักทิ้งไว้ นำมาผัดรวมกันจ้า แล้วเราก็ค่อยๆผัดนะคะเพื่อนๆ ผัดจนกว่าหมูจะสุกจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะ เคล็ดลับของคุณยายก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์คุณยายจะหมักก่อนทุกอย่างค่ะ เพื่อความนุ่มของหมูเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องมาปรุงอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ปรุงจากหมูก็คือเสร็จแล้วก็แถมได้หมูเนื้อนุ่มด้วยค่ะเพื่อนๆ คุณยายได้เคล็ดลับมาจากคนจีนค่ะ คนจีนเขาจะสอนให้เราทำแบบนี้ เขาจะชอบให้เราหมักเนื้อก่อน พอหมูสุกได้ที่แล้วนะคะ คุณยายก็จะนำบวบลงมาใส่เลยจ้า แล้วก็ใส่คนอร์นิดนึงเพื่อความนัวจ้า ผัดลงไปอีกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายนะคะไม่มีบวบไทยค่ะ ก็เลยใช้บวบของฝรั่งแทนค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วอยากได้ผัดบวบ
จริง
เอ่อ ฟิลแบบบ้านเราค่ะ แต่ทำยังไงได้เนาะ ผักบวบบ้านเราแพงแพงค่ะเพื่อนๆ คุณยายก็เลยจำเป็นจะต้องใช้บวบของฝรั่งแทนค่ะ ผักบวบของฝรั่งมันก็จะกรอบๆนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะไม่เละๆนิ่มๆเหมือนของบ้านเราค่ะ
ผัก
ผัดผักอะไรต่างๆเนี้ยนะคะ คุณยายชอบให้มีน้ำซุปนิดๆนะคะเพื่อนๆ คุณยายก็จะเติมน้ำซุปลงไปด้วยค่ะ
ชิม
ให้ได้รสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟคุณตาแดงจ้า เป็นยังไงคะ รสชาติน่าทานไหมเอ่ย ผัดบวบใส่หมูใส่ไข่จ้า เนื้อหมูจะนุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้ทำการหมักไปแล้วเนาะ ส่วนซุปนะคะ คุณยายจะทำเป็นเกาเหลาลูกชิ้นหมูค่ะ มาทานด้วยกันกับเราสองตายายค่ะ